แมลงวันเยอะทำอย่างไรดี
ปฏิเสธไม่ได้ว่าแมลงวันคือศัตรูตัวฉกาจของชาวเกษตรกรที่เปิดฟาร์มเลี้ยงสัตว์ บ่อยครั้งที่ต้องเจอกับปัญหาแมลงวันเยอะ รบกวนใจ อีกทั้งยังเป็นพาหะนำโรคมาสู่ตัวผู้เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม ดังนั้นวันนี้เราจึงพาทุกท่านมารู้จักกับผู้ช่วยคนใหม่ ที่สามารถไล่แมลงวันจากฟาร์มของคุณได้ นอกจากไล่แมลงวันแล้ว เขาสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง และทำอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมคือจุลินทรีย์บาซิลลัสซับทิลิสหรือที่ทุกคนรู้จักผมกันในนามจุลินทรีย์ไมโครเบส ผมมีหน้าที่ย่อยสลายน้ำมันที่หุ้มตัวหนอนแมลงวันทำให้หนอนแมลงวันฝ่อตาย ไม่สามารถฟักเป็นแมลงวันได้ ดังนั้นปริมาณของหนอนแมลงวันจึงลดลงอย่างรวดเร็ว เป็นการกำจัดแบบธรรมชาติบำบัด และให้ผลระยะยาวยั่งยืน แต่ผมไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับ ผมยกกองทัพบาซิลลัสซับทิลิสมาถึง 167 ล้านเซลล์ต่อมิลลิลิตรกันเลยทีเดียว นอกจากจะช่วยทำให้หนอนแมลงวันฝ่อตายแล้ว พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก แต่มีประสิทธิภาพสูงในเรื่องของการย่อยสลายสารอินทรีย์ และช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์ เช่น ซากเน่าเสีย ของเสีย เศษอาหาร หรือคราบสกปรกที่ส่งกลิ่นเหม็น บาซิลลัสซับทิลิสไม่เป็นอันตราย และมีขนาดใหญ่กว่าจุลินทรีย์ทั่วไปถึง 4 เท่า นอกจากนี้ยังทนทานต่อสภาพอากาศ ย่อยสลายสารอินทรีย์ได้รวดเร็วกว่า และแบ่งตัวได้ทุก 20 นาที เรียกได้ว่า ลดแมลงวันดับกลิ่นเหม็นได้ทันใจกันเลยล่ะครับ
ว้าว สุดยอดไปเลย หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่โทร 0812612616 หรือ Line @micro99 หรือทาง Facebook จุลินทรีย์ดับกลิ่นเหม็นกำจัดแมลงวันไมโครเบสได้เลยนะคะ